น้องอลัน 2 เดือนแล้วนะคะ เลยจะมาเปิดห้อง Nursery ให้ดูค่ะว่าของตาลงตัวที่ยังไงกันบ้าง เริ่มแรกนะคะก็จะเป็นโซนนี้ที่ใช้เยอะที่สุดเลยก็คือโซนเปลี่ยนเพิร์สจะตั้งอยู่บนตู้เสื้อผ้าน้องนะคะ มุมหนึ่งเนี่ยจะเป็นตู้ใส่ขวดนมแบบที่ปิดกันฝุ่นได้ แล้วก็ด้านล่างอ่ะเตรียมสำหรับใส่นมผง แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้น้องอลันนะยังทานนมแม่ล้วนอยู่นะคะ นมแม่ยังพออยู่นะคะ แล้วก็จะมีแบบที่ใส่จุกกรอกที่ใช้บ่อยมากๆค่ะ ถัดมานะคะจะตรงเปลี่ยนเพิร์สก็จะมีบอร์ดรองเปลี่ยนผ้าอ้อมกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ที่ใช้เวลาเลอะฉี่เลอะอึน้องเนี่ยก็จะเช็ดสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็จะมีพวกน้ำต้มสุกที่รองน้ำต้มสุกแล้วก็กล่องใส่สำลีแผ่นใหญ่สำหรับเช็ดก้นแล้วก็แผ่นเหล็กสำหรับเช็ดหน้าน้องค่ะ ส่วนตู้เสื้อผ้าน้องนะคะจะจัดเรียงตามการใช้งานอันไหนที่ใช้บ่อยก็จะอยู่ด้านบนสุดจะได้หยิบง่ายสุดนะคะ ก็เช่นแพมเพิร์สเป็นต้นนะคะ คือใช้รัวมากนะคะ แล้วก็ตาจะใช้พวกอุปกรณ์จัดเก็บจะเป็นช่องๆ จะได้เป็นระเบียบแล้วก็หาของง่ายค่ะ จะแยกตามชนิดของผ้านะคะ พวกอุปกรณ์จัดระเบียบสุดท้ายตาจะชอบแบบนี้มากที่สุดเลยคือจะเป็นแท่งที่ปรับระดับได้ แล้วก็จะได้เลือกได้เลยว่าจะช่องกว้างช่องแคบนะคะ work มากๆเลยค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะจะเป็นจุดรถเข็นเล็กๆที่ใส่อุปกรณ์ใช้งานนะคะ อันที่ใช้บ่อยก็จะอยู่ด้านบนสุดนะคะตาซื้อพวกกล่องพลาสติกจากมูจิแบบนี้มาใส่นะคะ จัดระเบียบได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ชั้นล่างสุดเนี่ยตาจะเก็บพวกของเล่นเสริมพัฒนาการเล็กๆน้อยๆค่ะ อีกมุมนะคะจะเป็นมุมให้นมก็จะมีเก้าอี้ให้นมที่แบบใช้คุ้มมากๆ นั่งนอนตลอด 24 ชั่วโมงไปเลยนะคะ เพราะตอนนี้ยังให้น้องนอนห้องนี้แล้วก็ปามาสลับกันมานอนเฝ้าน้องนะคะ ที่เก้าอี้ตัวนี้นั่งสบายมากๆโยกได้ด้วยนะแล้วก็จะมีโต๊ะเล็กๆวางอุปกรณ์ปั๊มนมแล้วก็นาฬิกานะคะขาดไม่ได้เลย กลางห้องนะคะจะเป็นเตียงนอนน้องนะคะ แล้วก็ชิดริมจะเป็นคอกน้องไว้ทำกิจกรรมต่างๆกับน้องนะคะ ตอนนี้ยังใช้คอกไม่เยอะค่ะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ แต่ถ้าโตกว่านี้อีกนิดนะคะ จะเริ่มเล่นเป็นแล้วก็คงได้ใช้คอกกันบ่อยๆค่ะ เอาเป็นว่าถ้ามีอะไรอัปเดตห้องเลี้ยงเด็กยังไงจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ
ส่วนวันนี้เจ้าของห้องขอตัวไปนอนก่อน บายครับ